สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม BAANBALL แมนนะฮะ กับค่ำคืนวันศุกร์ ห้า คู่เด็ดลีกดัง คู่แรกนะฮะจากซีเรียอานะครับผมเลเช่พบกับปิซ่านะครับ คู่ที่ สอง จากลาลีกาสเปนนะฮะเรอัล โซเซียดาดพบกับจีโรนานะครับ คู่ที่สามนะฮะจากบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผม อูนิโอนเบอร์ลินพบกับเบลไลซิกนะครับ คู่ที่สี่นะฮะจากลีกวันฝรั่งเศสนะครับผมอองเช่พบกับน็องต์นะครับ และคู่สุดท้ายจากแชมเปี้ยนชิพนะฮะเวสต์บรอมพบกับเชฟยูไนเต็ดนะครับผมกับค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มากันที่คู่แรกนะฮะคู่นี้นะฮะเลเช่พบกับปิซ่านะครับคู่นี้เตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ ฟอร์มเจ้าบ้านอย่างเลเช่นะครับผมห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปสองเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสองนะครับส่วนปิซ่านะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปหนึ่งเสมอไปสองแพ้ไปสองนะครับ มาดูกันที่ head to head สำหรับคู่นี้นะฮะเจอกันในซีรีส์บีนะครับผมใน สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ในบ้านเลเช่นะฮะชนะปิซ่าไปได้สองต่อศูนย์นะฮะส่วนในบ้านปิซ่านะครับผมชนะเลเช่ไปได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับ มาดูกันที่แบบแผนการเล่นนะครับผมคู่นี้นะฮะเลเช่นะครับผมจะมาในแบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะและปิซ่านะฮะจะมาในแบบแผน สาม ห้า สอง นะครับสำหรับคู่นี้นะฮะเล่นในบ้านเลเซ่นะครับผมก็ฟอร์มกลางๆทั้งคู่นะฮะแต่ขอให้เลเซ่ชนะไปได้ในเกมนี้ครับ ไปต่อที่คู่ที่สองนะฮะคู่นี้เรอัล โซเซียดาดนะฮะพบกับจีโรนานะครับผมคู่นี้เตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับ ฟอร์มเจ้าบ้านอย่างเรอัล โซเซียดาดนะครับผมห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปสองเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสองนะครับส่วนจีโรนานะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปหนึ่งเสมอไปสองแพ้ไปสองนะครับ มาดูกันที่ head to head สำหรับคู่นี้นะครับผมเจอกันในฤดูกาลที่แล้วนะครับผมในบ้านเรอัล โซเซียดาดนะฮะชนะจิโรนาไปได้สามต่อสองนะฮะส่วนในบ้านจิโรนานะฮะแพ้ให้กับเรอัล โซเซียดาดไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับ มาดูที่แบบแผนการเล่นนะครับผมโซเซียดาดนะฮะจะมาในแบบแผน สี่ สาม สาม นะฮะและจิโรนาจะมาในแบบแผน สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันครับ สำหรับคู่นี้เล่นในบ้านโซเซียดาดนะครับผมขอให้โซเซียดาดชนะไปได้ในเกมนี้ครับ ไปต่อที่คู่ที่สามนะครับผมคู่นี้นะฮะอูนิโอนเบอร์ลินนะครับผมพบกับเรอัล ไลป์ซิกนะครับคู่นี้นะครับผมเตะกันในเวลาตีสองครึ่งนะครับผมฟอร์มเจ้าบ้านอย่างยูเนียนเบอร์ลินนะครับผมห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสามนะครับส่วนเบลไลซิกนะครับผมห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปสามเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับ มาดูกันที่ head to head สำหรับคู่นี้นะฮะเจอกันในฤดูกาลที่แล้วนะครับผมในบ้านยูเนียนเบอร์ลินนะครับผมเสมอกับเบลไลซิกไปศูนย์ต่อศูนย์นะฮะ แล้วก็ในบ้านไลซิกนะฮะเสมอยูเนียนเบอร์ลินไปเช่นเดียวกันนะฮะศูนย์ต่อศูนย์นะครับ มาดูที่แบบแผนการเล่นนะครับผมยูเนียนเบอร์ลินนะฮะจะมาในแบบแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง และไลซิกนะฮะจะมาในแบบแผน สี่ สาม สาม นะครับ คู่นี้เล่นกันในบ้านเบอร์ลินนะครับผมแต่ว่าไลซิกช่วงนี้กำลังฟอร์มดีนะฮะขอให้ไลซิกชนะไปได้ในเกมนี้ครับ มาที่คู่ที่สี่นะครับผมคู่นี้อองเช่ เอส ซี โอ นะฮะพบกับน็องต์นะครับ ก็ฟอร์มเจ้าบ้านอย่างอองเช่นะครับผมห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปสามแพ้ไปสองนะครับส่วนน็องต์นะฮะห้านัดหลังสุดนะครับผมเสมอไปสองนะฮะแพ้ไปสามนะครับผมฟอร์มยังไม่เข้าที่เข้าทางสำหรับน็องต์นะฮะ มาดูที่ Head to Head สำหรับคู่นี้นะครับผมเจอกันในฟุตบอลกระชับมิตรนะฮะอองเช่นะฮะชนะไปได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับผมส่วนฤดูกาลที่แล้วที่เจอกันนะฮะในบ้านน็องต์นะฮะแพ้กับอองเช่ไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับและในบ้านอองเช่เสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมเจอกันในบ้านอองเช่นะฮะขอให้อองเช่นะฮะเฉือนชนะไปได้ในเกมนี้ครับ และมาถึงคู่สุดท้ายนะฮะคู่นี้จากแชมเปี้ยนชิพนะครับผมเวสต์บอมนะครับพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้เตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับผม ฟอร์มเจ้าบ้านอย่างเวสต์บอมนะครับผมห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสามนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างเชฟฟิลด์นะครับผมห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปสี่เสมอไปเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับผมถือว่าฟอร์มดีนะฮะสำหรับเชฟฟิลด์ในช่วงนี้นะครับ มาดูที่ Head to Head สำหรับคู่นี้นะฮะเจอกันฤดูกาลที่แล้วนะฮะในบ้านเชฟฟิลด์เสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะส่วนในบ้านเวสต์บอมนะฮะก็เสมอกันไปสองต่อสองนะฮะโอ้โหกินกันไม่ค่อยลงเลยสำหรับคู่นี้นะครับ มาดูที่แบบแผนการเล่นนะครับผมเวสต์บอมนะฮะมาในแบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะและเชฟฟิลด์จะมาในแบบแผน สี่ สี่ สอง นะครับ คู่นี้นะฮะเล่นในบ้านเวสต์บอมนะฮะแต่เชฟฟิลด์ช่วงนี้ฟอร์มแรงจริงๆนะครับผมขอให้เชฟฟิลด์ชนะไปได้นะครับผมในบ้านของเวสต์บอมครับ และนี่ก็คือห้าคู่เด็ดลีกดังนะครับผมในค่ำคืนวันศุกร์นะฮะจัดให้จุๆกันไปเลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับผมแล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับพวกเรานะครับผม ก็จะมีคลิปแบบนี้ลงทุกๆวันนะฮะเดี๋ยวก็ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณท่านมากไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ